สวัสดีครับ ท่านผู้โดยสารที่เคารพโปรดทราบปราบโซดโปรดทราบนะครับ โปรดทราบ ขอ ต้อนรับครับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านทิดหวยกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ Channel นะครับ EP นี้มาตามต่อนะครับ แนวทาง หวยฮานอยนะครับ3นอย พิเศษปกติได้ VIP นะครับ ประจำวันที่ 14 เมษายน 64 นะครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับยาวๆกันเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามยิ่งดีเลยนะครับ เพื่อท่านจะไม่ กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ นี่คือแนวทางนะครับฮานอย3นอยนะครับ พิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 14 เดือน 4 64 ครับ เด่น 5 นะครับ 5 กับ 6 ผมก็มาให้ 50 51 53 54 56 นะครับ ทุกอย่างทั้งมวลนะครับ ไปกลับนะครับ 60 61 62 64 68 ทุกอย่างนะครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ ซื้อหวยก็ทุกอย่างต้องไปกลับนะครับ กัน 2 นะครับ ผมให้มา 20 21 23 24 25 26 และ 29 นะครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันสงกรานต์ไทย ใครที่อยู่กับครอบครัวก็ ขอให้พวกท่านนะครับ ดูแลสภาพดีนะครับผม สำหรับผมก็ทำงานเหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมก็คือไม่มีอะไรครับ ทำงานลูกเดียวนะครับ หาเสากินคำประกาศลูกบ้านขอให้ลูกบ้านดูแลสุขภาพดีนะครับโควิด -19 มานะครับ ดูกาดอย่าตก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 นะครับผม ผู้ใหญ่บ้านไปก่อนนะครับลูกบ้าน